หน้ากากเชื่อม welding แบบปิดได้ ค่ะวันนี้ทางร้านนะคะมีสินค้ามาแนะนำนะคะ เป็นหน้ากากเชื่อม welding นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้ได้ทั้งงานเชื่อมและงานเจียเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ และตัวหน้ากากนะคะ ลูกค้าไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆ เพราะตัวนี้สามารถเปิดปิดได้นะคะ ลูกค้านี่ เปิดปิดได้คือลูกค้าไม่ต้องถอดเข้าถอดออกให้เสียเวลาเลยนะคะ ลูกค้าเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยนี่ และตรงนี้นะคะสามารถปรับสายได้นะคะ ลูกค้านี่ ปรับสายเข้าออกได้ตามศีรษะเราเลยนะคะ หมุนตรงนี้ง่าย ๆ สายตรงนี้ข้างบนก็สามารถปรับได้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้ามีน้ำหนักเบานะคะ เหนียวนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็สามารถปรับความไวแสงได้ทั้งก่อนและหลังเชื่อมนะคะ ใส่แล้วไม่เคืองตาแน่นอน บอกเลยใครซื้อไปคุ้มสุดๆอ่ะ